สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นั่นเองครับร้านเติมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงนิดๆนะ ก็เหมือนสัปดาห์ที่แล้วครับ สัปดาห์ที่แล้วก็แปดโมงเหมือนกัน แต่สัปดาห์นั้นเราโคตรเกลือนะสัปดาห์ที่สองนะครับ ส่วนสัปดาห์ที่สามเนี่ยก็จะมีอ่ากูลิตนะครับ เอสเซียนซาลิบา ดอน ฟานไดนูโนเมนเดสนะครับ แล้วก็จะมีกิจที่แบบย้อนกลับนะอันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ เอามาเผาหัวกันอีกแล้วครับ ตอนนี้เรามีอยู่ เก้าสิบกว่าตัวนะครับ ก็กิจเนี่ยก็ตัวเทพเลย สอง ตัวที่แบบชูโรงเลยครับ คือเมสซี่กับ ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยคือ สอง ตัวนี้คือค่าพลังอย่างเวอร์เลยนะครับ แล้วก็มาในปีกด้วยนะอ่า ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยก็มาในร่างอ่าอ่าทีมชาติโปรตุเกสตอนอ่าแชมป์ยูโรนะครับ แล้วก็เมสซี่เนี่ยมาในร่างอ่าแชมป์บอลโลกนะโอ้โหสองตัวนี้คือแบบน่าโดนจัดๆนะครับ มาหลอกตังเรากันอีกแล้วครับเนี่ยครับ ก็วันนี้เราก็จะมาสุ่มเอากูลิตก่อนครับ ตัวแรกเลยครับ ตัวนี้เอากูนี้ก่อนครับ พวกเมสซี่ ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยไว้ก่อนเลยนะ แต่ตัวเนี้ยคือนานๆเนี่ยมันจะมาทีแล้วก็เล่นได้ค่อนข้างที่จะนานนะครับ จนกว่าจะ nerf นะ ตัวนี้คือต้องมีนะครับ คือภาพเนี่ยภาพกูลิตเนี่ยคือเฟี้ยวจัดๆเลยนะโอ้โหโคตรหล่อยืนแบบ act จัดๆเลยนะครับ นี่ครับก็เล่นได้หลายตำแหน่งนะกองกลางตัวรุก ซี ดี เอ็ม แล้วก็ เอส ที นะครับ ก็ตอนนี้เรามีเศษอยู่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแบบ อ่าปัดเศษไปก่อนนะ เดี๋ยวผมก็จะปัดเศษสักสามก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปแบบ อ่าไปไปลุ้นเมสซี่กับโดหน่อยดีกว่านะครับ ไป ใบแรกครับ ใบแรกก็บรรลัยแล้วเราขอไปลุ้นเนี่ยสักหน่อยนะอันนี้ไว้ก่อนนะ จริงๆมันไม่ได้อยู่ในทางเลือกของวันนี้นะ แต่เราขอแบบ มีเศษอยู่ไง สักห้าหกใบ เผื่อเผื่อเผื่อฟุก เอาไม่มีล่ะ อืม <laughs> เงียบกิ๊บลูกากู ยังไงครับ ยังไงยังโอ้โห ออกแต่ทีวายครับเฮ้ยมันใช่ปะเนี่ยใบจริงปะเนี่ยทำไมมันออกอย่างเงี้ย ไปดูดิ เออแล้วแม่งก็ไม่มีอะไรบอกเลยนะเฮ้ย อะไรเนี่ย ใช่ปะเนี่ย เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยแปลกๆว่ะทุกคน เอ้ยเออ อืม อังกฤษ แอล ดับเบิลยู แรชฟอร์ด โอ้โหตัวนี้คือเทพจัดๆเลยครับ อือหือ เอาเว้ยตัวนี้เป็นสำรองของสำรองสำรองตัวจริงได้นะ ร่างนี้คือโกงมาก นี่ครับ เท้าสี่ห้านะปรับเท้ามาใหม่แล้วแล้วก็วิ่งเป็นม้าครับตัวนี้เป็นตัวโกงนะแค่เสียงเดียวคือ stamina มันน้อยนะเป็นตัว meta ในโหมด Head to Head นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะ นะเนี่ยมันก็นับร้อยดาบใหม่ละโอเคเรื่องของมันเรามานี้ดีกว่านะครับเนี่ยก็มีอ่าโอ้โหเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยชิบหายแล้วเหลือเก้าเก้าเนี่ย ชิบหายละพอปะเนี่ย ไม่ได้คำนวณเลยครับ โอเคสิบใบแรกครับ โอ้โห ไม่ขึ้นเลยว่ะ ทิ้ง นั้นมันออกอันเก่าดิ อืม เนี่ย จี เค อาร์เซนอล ลายา อืม มันต้องมันต้องแบบว่ามีอะไรขึ้นหน่อยอ่ะด้านขวาหน้าจออ่ะ โอ้โหแล้วเหลือแปดสิบเก้าด้วยนะก็ไม่ได้ดูด้วยโอ้โห โอ้โห ครั้งที่สองก็เงียบว่ะ อืม เงียบเงียบเงียบ ดี เค นอยเออร์ เนี่ยเฮ้ยขายได้เฮีย สองพัน เอ็ม เฮ้ย ขายก่อนเดี๋ยวคนขายเยอะ ขอแป๊บนึงนะครับ ขายได้เฉยเลยนอยเออร์ครับ โอ้โหเชี่ยบึ้มบั้มไม่เชี่ย หน้ามืดเลยสองพันกว่าคิว โอ้เขาก็ได้เหมือนกันนี่หว่าโอ้ห้าสิบคิวไม่ใช่สองพันนี่ห้าสิบห้าสิบ โอเคถือว่าโอเคอยู่ได้พันกว่า เอ็ม โอเคอยู่ เพราะว่าเงินทองในเกมนี่หายากจัดๆโอ้โหไม่ขึ้นว่ะ หรือว่ามันจะจบไววะ เกมมันดูหมองๆเลยนะแม่งดูจบไวเลยว่ะ ปาโตนี่อ่าอันนี้ก็ ขายไม่ได้หมดเลย เหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือหกที เฮ้ย ไม่มาเลยว่ะ อย่าบอกนะการันตี ไอ ดับเบิลยู อ๋อเชวินโย หรือว่ามันมีในตาหรือว่าวะ ไม่ออกก่อนดิ มันไม่ขึ้นอะไรเลยอ๋อมันเต็มแล้วผมก็ว่าเออถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> มันไอ้นี่เต็ม โอ้โหไอดีนี้มันมันเวลตันไปแล้วครับโอ้โหผมก็ โอ้ใจคอไม่ดีเลยเปิดมาโอเคไปกันต่อครับ อืม หนึ่งแสงสองแสงด้วยว่ะเออเราก็มาลุ้นแสงอย่างเดียว รั่วเลยครับเออผมก็เริ่มแบบเริ่มช็อตช็อตแล้วนะใจคอเริ่มไม่ค่อยดีแล้วเฮ้ยทำไมมันปกติมันจะมีขวามือหน้าจอขึ้นหน่อยว่าได้กี่ อี เอ็กซ์ พี อะไรเงี้ย อ่ะ ฮอลแลนด์เฮ้ยซีเอ็ม โอ้โหเชย อุมฟี่ว่ะ อุมฟี่แล้วก็บาโตนี่ครับ เหลือสี่สิบเก้าดาวแต่มันขาดเก้าอ่ะต้องเติมเพิ่มแล้วเนี่ย สองแสงไป หนึ่ง อืม สองไป ฮอลแลนด์โอ้โหอาเจนว่ะ ซี เอ็ม ไอคอนด้วยนะโอ้เวลอนมันออกแล้วว่า ใช่ปะเอ้ยไม่ใช่ดิเวลอนมันอยู่โถบีอุ้ยได้กูตัวตัวใหม่ <laughs> กูตัวตัวนี้แม่งค่าพลังเหมือนกันเลยครับได้กูตัวโกเต็มไปหมดเลยนะ ยัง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  ไอเราก็อ๋อโถเอมันจะมีดอน เฮ้ยมันมีอิตาลีนี่อ๋ออิตาลีฝรั่งเศส อันนี้กาหน้าหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าวะไม่ไม่แน่ใจอ่ะอันนี้โปรตุเกสอ๋อมีฮอลแลนด์มีสองตัว ถ้าฮอลแลนด์มันก็ต้องออกฟานไดกับคูลิตอะดิ อย่างนี้เราก็มันมันก็หลอกเราได้ดิเผื่อแม่งฟานไดคือหน้ามืดเลยนะ โอ้บราซิล มากินยอสโถบีโถบี เหลือสองที่วะ ยังไม่ถึงการันตีนะ เผลอๆได้การันตีด้วยนะเนี่ย คลิปที่แล้วก็ร้อยใบ ฮอลแลนด์โอ้โหอะไรเนี่ยเอลซักอะไรเนี่ย อ๋อปารีสโถบี ภูบีเดี๋ยวมันเรียกภูบี มีขายได้ปะไม่มี มาหน่อยมาหน่อยตาสุดท้ายจะได้ไม่ต้องเติม มาหน่อย ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ อิตาลี ดีเคโอ้โห ออกดอนว่ะ อืม โอเคครับเมื่อกี้แม่งการันตีก็ออกดอนนารุม่าครับอย่างเซ็งเลยก็คือตัวนี้นะอีกรหัสหนึ่งนะคือการันตีนะ ออกดอนเฉยนะครับตอนนี้เราก็มาอีกรหัสหนึ่งผมมีอยู่สี่สิบดาวตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่แบบว่าสายฟรีจัดๆเลยเติมเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแบบมาโปะตรงนี้หน่อยนะครับ ก็เมื่อกี้ก็เปิดได้แรชฟอร์ดนะตอนนี้แต่มาดูนี่หน่อยเผื่อได้หน่อยตัวนี้ก็ไม่ค่อยเติมนะ เผื่อแบบเผื่อมาอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห มาก็หาแล้วเนี่ย ครั้งที่สอง เฮ้ย เฮ้ย ฝรั่งเศส โอ้ แอล เอ็ม นี่โกหม่องครับ ร้อยสิบสี่แต่แต่แต่วอล์กมันสวยนะ แต่ผมอยากได้กุลิตอย่างเดียวแล้วไอโดเนี่ยไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ครับเนี่ยโดกับเมสซี่แต่เป็นร่างแบบ ร่างเฟี้ยวอ่ะเดี๋ยวมันมาอยู่แล้วสองตัวนี้ยังไงก็มาตลอดอยู่แล้วไป โอ้โหไอดีนี้ไม่นี่นี่หว่า รอบที่หนึ่ง ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะมีแค่สี่ทีนะคืองบหมดละ แอล ดับเบิลยู เฮ้ย แชมแชมป์โยเลยเหรอ ร้อยสิบห้า ไปไม่ได้อุ้ยได้กูตัวอีก <laughs> กูตัวน่าจะคนน่าจะได้เยอะนะ เพิ่มเยอะหรือเปล่านะ เก้าร้อยสี่สิบเลยนะ ซี เอ็ม โอ้น่าเนี่ยดุมฟี่อ่ะ ดุมฟี่น่าจะออกบ่อยสุดละ เนี่ยร้อยสิบสี่มาให้แบบ ให้เราแบบเราลุ้น ว่าเฮ้ย กุลิตนะอะไรอย่างเงี้ยโอ้เกมติ๊กตองครับ เฮ้ยเฮียบวกเยอะว่ะ หรือว่า โอ้โหเฮียตัวเดิมมาเนี่ย อาร์ ดับเบิลยู อ๋อมันมีตัวอื่นด้วยที่ยังไม่ได้เนี่ยพวกกาเบียมากันเยส เฮ้ยเฮียเยอะอยู่ กดเลย ดวงไม่ดีเลยว่ะเจเดน่าอ่ะ โอ้โห ไอคอนเวลอน คือดวงวันนี้เช้านี้คืออย่างเฮียเลย <laughs> ใช้คำว่าบัดซบดีกว่าครับ ก็คือไม่ไหวนะ ดวงไม่ไหวเลยครับเช้านี้นะโอเคครับมาครับหนึ่งทีสุดท้ายการันตีนะก็นี่ครับรับประกันสิบดับ ก็โอ้โหล่าเลือดครับต้องไปตรงไปเติมต้องไปทำลงทำ quest อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะหมดแล้วก็ไปแลกคงแลกเปลี่ยนเอาออกมานะครับ สุดท้ายขอหน่อยกูลิต เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยขึ้นเยอะ แต่ไม่รู้ตัวอะไรนะไอ้เชี่ยอาจจะอาจจะเป็นดอนเหมือนเมื่อกี้นะการันตีเหมือนกันนะครั้งครั้งต้นคลิปนะครับ อ่านหน่อยดิ ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ โอ้โห เอสเซียนว่ะ เออ เรียกกุลิตไม่ออกครับโอ้โห อืม <laughs> โอ้ย เฮียแปดโมงโคตรจำแย่เลยครับอาทิตย์ที่สองติดต่อกันนะ แต่คลิปล่าสุดเนี่ยที่ผมลงไปเนี่ยคือผมเปิดประมาณช่วงอ่าบ่ายๆเย็นๆนะ เฮียได้น้ำมัน <laughs> คือแปดโมงสองอาทิตย์แล้วนะยังไม่ได้อะไรดีนะถือว่า ไม่ใช่เช้าที่สดใสนะว่าไม่ใช่เช้าที่สดใสแล้วกูเครียดกว่าเดิมอีก โอเคครับก็ขอตัวลากันเพียงเท่านี้ครับใครชอบคลิปนี้อาทิตย์ต่อไปมาดิ ไม่เอาไหมไม่มาแล้วผมบอกไม่มาแล้วอันนี้ครั้งคลิปครั้งสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวก็จะลงอ่าเปิดตอนเย็นๆนี่ว่าแล้วก็อ่า ลงตอนเย็นนี่ว่าแปดโมงเช้าเนี่ยผมไม่มาเปิดละคือเลิกนะแปดโมงนี่คือนี่คือครั้งสุดท้ายนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันใหม่ครับ